เดี๋ยวผมส่งสรุปให้นะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอโทษค่ะ คุณเป็นอะไรไหมคะ ขอโทษนะคะ
นี่แกถูพื้นได้ไงให้มาโดนขาฉันเนี่ย ถ้าขาฉันหักแล้วใครจะรับผิดชอบ
เป็นไงบ้างครับคุณแมรี่ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
โอ๊ยเจ็บขาค่ะ ไม่รู้ว่าขาจะหักหรือเปล่า นี่แม่บ้านที่นี่เขาทำงานแย่ขนาดนี้เลยเหรอคะ งานง่ายๆแค่เนี้ย ทำไมถึงซุ่มซ่ามก็ไม่รู้ ถึงว่าเป็นได้แค่แม่บ้าน
ผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ นี่รีบขอโทษคุณแมรี่เขาดิ คุณแมรี่เขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของที่นี่นะ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ฉัน แกกล้าดีไงมาเรียกตัวเองว่าฉัน สิ่งที่แกควรที่จะต้องพูดอะ คือขอโทษนะคะ คุณหญิง ขี้ข้าอย่างฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เออผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมอีกครั้งนะครับ เอางี้ดีกว่า ผมให้แหวนทองวงนี้ แทนคำขอโทษแล้วกันนะครับ
เออ จริงๆไม่ต้องถึงขั้นขนาดนี้ก็ได้นะคะคุณเน็ต
ถือว่าผมขอให้เรื่องนี้มันจบไปนะครับ
ก็ได้ค่ะ เห็นแก่คุณเน็ตนะคะ ถ้างั้น เราไปคุยเรื่องธุรกิจกันต่อก็ได้ค่ะ
ยังครับ เรายังไปไหนไม่ได้ เรื่องที่พนักงานของผมทำคุณเจ็บ เขาก็ขอโทษแล้ว แต่ที่คุณตบเขา มันยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับ
หมายความว่าไงคะ
พนักงานของผมทำคุณเจ็บ เขาขอโทษคุณแล้ว แล้วผมก็ให้ค่าชดเชยกับคุณแล้ว ต่อไป ก็ถึงตาของคุณที่ต้องขอโทษพนักงานของผมบ้างแล้วล่ะครับ
คุณจะให้ฉันขอโทษแม่บ้านกระจอกกระจอกคนนี้เหรอคะ ฉันเป็นถึงลูกค้า VIP เงินตั้งหลายล้านนะคะ ที่ฉันจะเอามาให้คุณ
ต่อให้เขาเป็นแค่หมาในบริษัทผม คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับเขา เพราะเขาคือคนของผม
พูดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่อยากได้โปรเจกต์ใหญ่จากฉันแล้วใช่ไหมคะ คิดดีๆนะคะ ถ้าคุณเสียฉันไปเนี่ย เงินหลายล้านเลยนะคะ ที่คุณจะไม่ได้
ผมคงไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วครับ แค่ผมเห็นว่าคุณตบพนักงานของผมเนี่ย ผมก็ไม่อยากร่วมธุรกิจกับคุณแล้ว
ได้ แล้วคุณจะเสียใจ
เดี๋ยวครับ สรุปแล้ว คุณจะไม่ขอโทษพนักงานของผมใช่ไหม
ใช่
นาว เมื่อกี้เขาตบคุณยังไง คุณก็ตบเขาคืนแบบนั้น
ฉันไม่กล้าค่ะ
ผมสั่ง
เอาสิ แกกล้าตบฉันไหมล่ะ ตบเลย
ฉันไม่กล้าค่ะ
ยังไงดีอะคะ ลูกน้องคุณไม่กล้า
โฟ จัดการ
ได้ค่ะ
อุ๊ย นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
กล้าสิคะ ก็เจ้านายฉันสั่ง
ดีนะครับที่ผมเป็นผู้ชายอ่ะ ไม่งั้นผมคงตกเองแล้ว
จำไว้นะ ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันจบไปละ
แล้วมันจะไม่เป็นอะไรเหรอคะ คุณแมรี่คือลูกค้ารายใหญ่ของเราเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ลูกค้าหาใหม่ได้เสมอแหละ แต่คนที่ขยันและซื่อสัตย์ตลอด10 ปีอย่างนาวเนี่ย ผมคงหาไม่ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
รู้งี้น่าจะตบให้แรงกว่านี้สักหน่อย
เอาละเอาละแยกย้ายไปทำงานได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ